ณ โรงอาหารนิเทศ เป็นโรงอาหารที่รองรับนักศึกษาเป็นจำนวนมาก ซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องใช้บริการที่แห่งนี้
ขณะนี้ผมอยู่บริเวณโรงอาหารคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต หลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตได้มีการปรับขึ้นราคาอาหารถึงจานละ ห้าถึงสิบ บาท ซึ่งมีผลตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่งผลให้นักศึกษาต้องมีการปรับตัวในพฤติกรรมการใช้จ่ายของตนเองมากยิ่งขึ้น
ตั้งแต่ผมได้เข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพแห่งนี้ ปีนี้เป็นปีแรกที่ทางมหาวิทยาลัยได้ปรับราคาอาหารขึ้นถึงจานละ ห้าถึงสิบ บาท หนึ่งในชีวิตของแม่ค้า คือนางจริยา คลังนาถ แม่ค้าที่ขายอาหารอยู่ในโรงอาหารนิเทศแห่งนี้ ได้ให้เหตุผลถึงการปรับขึ้นราคาในครั้งนี้ ก็เพราะว่าวัตถุดิบที่ใช้นั้นมีราคาสูงขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู น้ำมัน หรือแก๊สก็ตาม
อ๋อมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบหมูเคยกิโลละร้อยยี่สิบใช่ไหมมันก็ขึ้นเป็นร้อยห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบก็เคยมีนะ ก็เลยขอเขาขึ้นราคาแล้วก็น้ำมันน้ำมันพืชก็ขึ้น ของแห้งวัตถุดิบเนี้ยก็ขึ้นหมดเลยก็เลยขอสองปีนะกว่าจะได้
นอกจากผมเองที่ได้รับผลกระทบ ก็ยังมีเพื่อนนักศึกษาของผมหลายคนที่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นราคาอาหารในครั้งนี้ นิกกี้ หรือนางสาวพงษ์ลดา ทิพย์อำมาตย์ เพื่อนของผมเองได้บ่นถึงผลกระทบที่ได้รับในครั้งนี้ว่า เธอต้องปรับพฤติกรรมในการใช้จ่ายของตนเองให้มากขึ้น
จากที่แบบว่า ทางมหาลัยเนี่ยมีการขึ้นราคาข้าวตามร้านค้าต่างๆในโรงอาหารในอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบว่า มันก็มีผลกับตัวเราก็เหมือนแบบว่า เงินที่เราใช้ปกติเนี่ยมันก็จะมีมันก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนแบบ ปกติใช้แค่ร้อยห้าสิบใช่ไหมแต่ว่าพอมีอันนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นกลายเป็นสองร้อยอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบแพงทุกอย่างเงี้ยแต่ว่ามันขึ้นในปริมาณ ปริมาณอาหารมันก็เท่าเดิมอ่ะแล้วก็แบบราคามันก็เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แต่คุณภาพมันก็ยังปกติอยู่อย่างเงี้ยเออก็ก็มีผลกับชีวิตเราเหมือนกัน
ในสังคมที่ทุกชีวิตต้องดำเนินต่อไป ซึ่งสวนทางกับค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นในทุก ๆ วัน ต้องต่างพึ่งพากันและกัน สุดท้ายสิ่งที่สำคัญคือการปรับตัวเข้าหากัน